หลายๆคนอาจจะรู้จักโอถ้ำเสือเป็นนักแสดง และเข้ามาพร้อมกับผู้ให้คำแนะนำปรึกษาเขานะครับ คุณรัชนีภูคงน้ำครับ สวัสดีทั้งคู่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ดูไม่ได้อ้วนท้วนอะไรมากมายท่าทางก็แข็งแรงลักกัก
ครับ
แล้วเป็นเบาหวานได้ไงครับ
เริ่มแรกเนี่ยผมเป็นคนชอบของหวานมากอย่างเช่นน้ำหวานที่มาผสมน้ำดื่มเนี่ย
ฮะ
ประวัติเคยดื่มวันละขวด
โอ้โหเฮลซ์บอยขวดหนึ่งหมดไหม
แล้วก็ หมดครับ
วันหนึ่งเนี่ยนะพ่อเจ้า
ครับ ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองมันจะกินได้แต่น้ำเนี่ยเพราะว่าเฮลซ์บลูบอย1ขวดจะต้องผสมน้ำอีกประมาณถังหนึ่งนะ
ครับ
หมดเหรอ
หมดครับ
วาย
ก็ดื่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวแก้วเดี๋ยวแก้ว
ชอบของหวานเป็นยังไงอายุสักเท่าไหร่ถึงได้รู้ตัวเป็นเบาหวาน
ช่วงนั้น ประมาณสัก38
38
ครับผมน้ำหนักลดไวมาก
นี่ไงบางคนไม่เข้าใจ
ครับ
นึกว่าเป็นเบาหวานนี่ต้องอ้วนแล้วน้ำหนักขึ้นที่จริงแล้วน้ำหนักลด
ลดไวมากครับ
เอาละอาการแรกคือน้ำหนักลดการต่อไป
น้ำหนักลดแล้วก็ง่วงซึม
ง่วงซึม
ครับง่วงซึม
มึนหัวบ่อยไหม
บ่อยครับ
อ่า
ก็ มาเช็คมาเข้าโรงพยาบาลว่าเป็นอะไรนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
เสร็จแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นเบาหวานมานานหรือยัง
อ้าวต้องบอกไม่รู้เลยครับ
ครับไม่ทราบเลย ช็อกครับช็อก
<laughs> น่าช็อกเลย
ครับ ว่าอาการมันรุนแรงแล้ว ผิวหนังเริ่มตึง มันจะไม่ยืดหยุ่นธรรมดา
น่าพี่กำลังจะถามเพราะพี่เป็น
อ๋อครับ
ของพี่เนี่ยอาการคือตื่นฉี่วันละประมาณ4 หนตอนนอนเนี่ย
ถูกต้องครับ
แล้วพอฉี่เสร็จนี่น้ำ2 แก้วเอาไม่อยู่นะ
ครับ
กระหายมาก
ฮะ
นะ ข้างๆเนี่ยยังจะเป็นงูลอกคราบ
ครับใช่ครับ
ผิวหนังมันแตกเป็นเกล็ดงูเป็นไหม
ฮะ เป็นโดยเฉพาะที่หนัง
อวัยวะเพศ
ใช่ครับ
ถูกต้อง
แล้วผมก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร มันพอแตกแล้วมันก็จะหายยาก
ก็เราก็นึกว่ามันเป็นผิวแห้งธรรมดาแต่ใส่ครีมใหญ่เลย
ครับผม
เหมือนกันเลย
ฮะ
เราเกิดอาการเดียวกันจนกระทั่งพี่ก็ต้องไป หาหมอเหมือนกันไม่ได้รู้เลยว่าเป็นอาการเบาหวานรู้แต่ทำไมฉันฉี่บ่อยทำไมฉันหิวน้ำบ่อยทำไมฉันก็ใช้โลชั่นสารพัดอีนี่ก็แตกเป็นลายงูปากนี่ขาวรอบๆเป็นไหม
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้ตรงที่เหมือนกับอวัยวะเพศติดเชื้อ
ครับ
ก็คือว่า หนังหุ้มจะหนาขึ้นมา
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มีรอยแตก
ใช่ครับ
แสบมาก
แสบ
แล้วเราก็จะทาครีมแล้วทำไมมันทาครีมแล้วมันก็ไม่หายอันนี้แหละ
ครับ ก็ไม่หายครับ
ถ้าไม่เป็นตรงนั้นนะสงสัยไม่ไปหาหมอก็คงจะกินน้ำไปฉี่ไปกินน้ำไปฉี่ไปทั้งวันทั้งคืน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับก็ทนทรมานอยู่นานเลยครับ
แล้วช็อก
ช็อกครับ
ผลสุดท้าย ต้องมีการคลิปไหม
ก็ยังไม่ได้คลิป
นี่ของพี่นี่หมอจัดการให้ไปเรียบร้อยไปเลยบอกว่าเฮ้ยมันต้องเอาไว้แล้วเพราะว่ามันหนังหนาขนาดนี้
ครับ ครับ
มันจะได้ไม่ infected มันจะได้ไม่มีการติดเชื้ออีก
ครับ
ทีนี้ในตระกูลเนี่ยโดยกรรมพันธุ์มีบ้างไหม คนเป็นเบาหวาน
คุณแม่พี่สาวพี่ชาย
เพราะว่าเบาหวานนี่ส่วนหนึ่งมันเป็นกรรมพันธุ์ของพี่ในที่บ้านไม่มีของพี่เป็นเองแต่ว่าบางคนเป็นกรรมพันธุ์
คือจะมาเป็นกัน อ๋อ ครับ
และหลังจากเป็นแล้วมีอาการอันทุกข์ทรมานอย่างนั้นแล้ว
ครับ
รักษายังไง
ก็ช่วงนั้นก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลปกติ ก็คือ
กินยา
คุณหมอก็จะให้กินยาสุดท้ายก็ฉีดยา
โอ
ต้องฉีดเองที่ท้องก่อนที่จะถ่ายละครนี่ต้องฉีดยาก่อน
้ รุนแรงกว่าพี่นะพี่ผู้แนะนำคือคนนี้
ครับ
แนะนำอะไรเขาครับ
คือตอนที่คุณโอถ้ำเสือมาพบเราในสภาพอาการค่อนข้างแย่นะอาจารย์นะเพราะเบาหวานไขมันอุดตันความดันขึ้น
ไขมันอุดตันด้วยไม่ตายแล้วหน้าตา
ค่ะ ไตวายระยะที่2
ไตวายระยะ2แล้วด้วย
ค่ะ
ดีนะยังไม่ต้องล้างไต
แล้วก็ อวัยวะเพศก็ มีการอักเสบเรื้อรังมานานทุกข์ใจมากของคุณโอถ้ำเสือก็คือเรื่องของอวัยวะเพศที่ทุกข์ทรมาน
แน่นอน
โอ้มันแสบ
มันแตกมันช้ำมัน infected
infection ค่ะแล้วก็ในเรื่องของเรื่องการฉีดอินซูลินด้วยเพราะว่าต้องมีอาชีพนักแสดงทำให้
ต้องพกไปตลอดแล้วสิ
ค่ะ
พกครับ
จนฉีดยาเป็นแล้วสิเนี่ยเก่งกว่าพยาบาลอีก
เป็นแล้ว
<laughs> ก็เลยเป็นปัญหาค่ะอาจารย์ก็เลย มาก็บอกสิ้นหวังค่ะคุณโอนี่เขาตะเวนไปทั่วนะอาจารย์นะไปกินสมุนไพร
คืออายุขนาดนี้ท่านปล่อยให้ทรุดโทรมขนาดนั้นมันก็สิ้นหวังแล้วสิแล้วบิม
<laughs>
100 พี่เนี่ย มันจะเหลือเท่าไหร่แล้วก็บิม 40 สิบิม 50 เดี๋ยวก็ไปแล้ว
ค่ะช่วงที่ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าคุณโอ๋อ่ะ จะมาเป็นเหมือนแม่กับพี่สาวเพราะพี่สาวกับแม่นี่คือเป็นเบาหวาน
ต้องเสียชีวิตด้วยเบาหวานว่างั้นเถอะ
ค่ะไตวายด้วยเขาก็ไตวายระยะที่2ก็ไม่รู้จะทำยังไงบังเอิญเขามาหาไปพบที่คลินิกค่ะคือเปิดคลินิกอยู่ที่แถวอ้อมน้อยสมุทรสาคร
ค่ะ
ก็บอกว่าหมอผมแย่แล้วนะ ผมเนี่ยทุกข์ทรมานจากไอ้อวัยวะเพศเน่าไม่พอนะก็ยังจะต้องมาปัญหาอย่างนี้อีกก็เลยบอกว่า คุณโอโรคที่คุณเป็นอ่ะมันเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน
แน่นอน
ถ้าระบบภูมิคุ้มกันคุณสมดุลมันก็จะจัดการปัญหาทั้งหมดให้
นี่ไงโอจำได้ไหมที่หมอเขาบอกไม่ให้เครียด
ครับ
เพราะคนเราเครียดเมื่อไหร่ภูมิคุ้มกันมันจะอ่อนแอ
ใช่ค่ะ
เข้าใจไหมงั้นเมื่อภูมิคุ้มกันของเรามันแย่แล้วพอเครียดมันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่ไงเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเวียนหัวเรื่องอวัยวะเพศ
เยี่ยม
infected ติดเชื้ออะไรต่างๆมันยิ่งง่ายขึ้น แล้วทำไงต่อ
คราวนี้ก็เลยบอกว่าพี่โอต้องมาปรับความสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันนะคุณต้องใช้ตัวช่วย
Find help ต้องหาตัวช่วย
ค่ะต้องหาตัวช่วยแล้วเขาบอกว่าลูกหมอมีอะไรอ๋อหมอมีงานวิจัยที่เข้าไปช่วยในเรื่องแก้ไขปัญหาความสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันที่ ใช้อยู่ประกอบกับกรรมวิธีที่เราใช้อยู่ในเรื่องการ ใช้ งานวิจัยกลุ่มนี้ ของใครหรอก็บอกไปของศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ คบกันมานานแล้วอาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยรู้จักกันมานานแล้วก็มั่นใจในเรื่องของจรรยาบรรณของนักวิทยาศาสตร์กลุ่มที่อาจารย์ทำอยู่ก็เลยบอกว่าใช้ในกลุ่มนี้ก็
คือไม่ใช่อาจารย์พิเชษคนเดียวด้วยนะเป็นชาวคณะมันก็น่าไว้ใจแหละ
ไม่ถูก เป็นชาวคณะค่ะ ค่ะเป็นชาวคณะแล้วก็คือคบอาจารย์พิเชษฐ์มานานก็เลย พี่โอเขาฟื้นฟูนะฟื้นฟูปรับความสมดุลเลยพี่โอทำไม่นานนะอาจารย์รู้ไหมเชื่อไหมว่า จูที่เน่า
ฮะ
หยอดงานวิจัยของดรพิเชษไปแค่3วันหายสนิท
อืม
นี่คือความอัศจรรย์
สบายใจยังอะ
ครับสบาย
ความอัศจรรย์
สบายใจยังอะ
ครับสบายใจ